ดังนั้นสิ่งที่พวกเราในการสร้างเป็นเบื้องต้นคือกำลังใจ ท่านไม่ได้บอกว่าพราหมณ์หรือคุณตาถวายเงินกี่กหาปณะไม่ใช่ นั่นคือแค่ชุดเก่าๆ แต่สิ่งที่ท่านอยากให้พวกเรารู้คือกำลังใจในการชนะใจของตัวเอง ในการให้ทานแต่ละครั้ง ดังนั้นเวลาที่พวกเราให้ทานแต่ละครั้ง ต้องชนะใจตัวเองด้วยความละความตระหนี่ถี่เหนียว มันจะมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไร ถามใจสิว่าสิ่งต่างๆที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากเนี่ย เช่นเงินเนาะ โอ้ยกว่าจะหามาได้นี่เป็นไงครับ เลือดตาแทบกระเด็น แต่บางคนสามารถถวายในเขตพระศาสนาได้ คิดว่ากำลังใจเขาใหญ่ไหมครับ ใหญ่เนาะ หรือบางคนมีของรักเลย ของที่ตัวเองรักมากๆเนี่ย แล้วก็ห่วงด้วย แต่สามารถถวายในเขตพระศาสนาได้เนี่ย คิดว่ากำลังใจเขาก็ใหญ่ แต่เหนืออื่นสิ่งใด นั่นก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับการทำทานเพื่อที่จะไม่หวังอานิสงส์อันใด และไม่หวังการที่เขาจะต้องกลับมาให้เรา หวังอย่างเดียวคือ พระนิพพาน หวังอย่างเดียวคือขอให้ธรรมของพระพุทธเจ้านั้น มาช่วยเราก่อนจิตของเราจะออกจากร่าง ด้วยการไม่กลับมาเกิด นี่คือการให้ทานจาคะจนถึงที่สุด คือขั้นปรมัตถบารมี ให้โดยไม่หวังผลจนไม่อยากกลับมาเกิดแบบนี้อีก พระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะโลก การให้ทาน สามารถถึงพระนิพพานได้ ให้ทานเบื้องต้นคือสิ่งของ ให้ทานเบื้องกลางคืออภัยทาน ให้ทานเบื้องปลายคือให้ชีวิตไม่กลับมาเกิดอีก นี่คือการให้ หลวงพ่อท่านก็เคยเทศไว้ แล้วก็เคยตรัสกับพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวท่านก็เคยถามว่าให้ทานอย่างเดียวไปนิพพานได้ไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อตอบเลยว่าได้ แต่นั่นคือการละสักกายทิฏฐิคือการตัดชีวิต เหมือนพวกเรามานี่แหละ มันตัดชีวิตมา ทรัพย์สินเงินทองมันเสียอยู่แล้ว กำลังใจมันก็เสีย การงานมันก็เสียน่ะ นอนอยู่บ้านดีกว่าไหม ไปหาทำงานรับจ็อบได้เงินเยอะกว่าเดิม ทำไมพวกเราละสิ่งต่างๆเหล่านี้มา เพราะเราเห็นว่าการให้ แบบนี้ผลที่มันเกิดกับใจของเรานั้น มันเปรียบกับสิ่งของไม่ได้